จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมออกแบบตัวละครซามูไรในโลก fantasy นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย เอาละครับก่อนอื่นเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับซามูไรเนี่ยมันต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาออกแบบซามูไรนะครับ แต่ว่า ออกแบบเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็ดวงตาซ้ายเนี่ยมืดบอดนะครับ โดนรอยฟันที่ใบหน้านะครับ ฝากแผลเป็นเอาไว้ตามตัว <laughs> ซึ่งลักษณะเด่นของตัวนี้เนี่ย แน่นอนนะครับซามูไรต้องมีดาบซามูไร ผมก็จะใช้อาวุธเป็นดาบซามูไร แล้วก็ เป็นผู้ชายที่ไว้ผมยาวนะครับซามูไรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ จะมัดผมนะครับ แต่ว่าซามูไรเนี่ยปล่อยผมแต่ไว้ผมยาว <laughs> แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะเร่ง <coughs> แล้วก็วาดผมเป็นเส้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 นแล้วก็ ที่ปากเนี่ยคาบ ไม้ไผ่อยู่นะครับอ่าก้านไผ่เล็กๆน้อยๆนะครับให้ บ่งบอกแก่ซามูไรนะครับ เวลากิน โน่นกินนี่นะครับ ชอบใช้อ่าไม้เขี่ยนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ซึ่งไม่ธรรมดานะครับซามูไรที่ผมออกแบบเนี่ยความสามารถแน่นอนนะครับ มีความสามารถอื่นอีกนั่นก็คือความสามารถสายฟ้านั่นเอง แล้วที่มือซ้ายเนี่ยทำท่าที่จะปล่อยสายฟ้าอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะออกแบบเหมือนกับ ซามูไรคนนี้เนี่ยมือขวาถือดาบฟันเข้าไปหนึ่งจ้วงนะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยกำลัง ควบคุมสายฟ้าอยู่นั่นเองนะครับ สายฟ้าแรงสูงซะด้วย แล้วก็มือที่ควบคุมสายฟ้านั้นจะเป็นมือที่พันผ้านะครับ เป็นมือซ้าย ซึ่งเป็นมือที่กันฉนวนไฟฟ้านะครับ ที่จะ ถูก ไฟฟ้านั้นย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้นะครับ ก็เลยพันผ้าไว้นิดนึงนะครับ เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มือขวาที่ฟันดาบนั้นก็จะมีกระแสไฟฟ้าพุ่งพรวดออกมาด้วยนะครับ ตามตัวก็มีแผลเป็นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมาลง background นะครับ background เนี่ยผมก็จะใช้แบบ โทนที่เหมือนมืดๆนิดนึง แล้วก็โทนที่จะออกแบบ เป็นสายฟ้านะครับ สายฟ้านี่ก็จะออกสีน้ำเงินนะครับอ่าโอเคชายคนนี้เนี่ยจะมีผมสีดำนะครับ ให้เหมือนกับคนญี่ปุ่นนั่นเอง โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ลงสีผมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลงสี ผิวของตัวละครกันเลย โอเค ก็ต้องพยายามเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆนะครับ เพื่อให้งานออกมาคุณภาพมากที่สุดนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมออกแบบตัวอาชีพอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ผมออกแบบอาชีพซามูไรนะครับ โอเค ลงสีผิวกันแล้วตอนนี้ก็จะมาลงแสงเงาให้ตัวละครนะครับ ก็ลงเครื่องแต่งกายต่างๆก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเงา ที่กางเกงนะครับ แล้วก็มีแผลขาดขาดนิดนึงนะครับ เนื่องจากโดน ฟันนะครับอ่า <coughs> บอกไว้เลยนะครับซามูไรสายฟ้าตัวนี้โหดมากๆนะครับ ความสามารถควบคุมสายฟ้าได้ด้วยนะครับ ฟัน แล้วอีกอย่างหนึ่งการกระบวนท่าเนี่ย กระบวนท่าของซามูไรนั้นเมื่อผสมผสานกับ พลังสายฟ้าเนี่ยจะทำให้คมดาบเฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การเสียดสีของสายฟ้าเนี่ยทำให้ความคมยิ่งขึ้นนะครับ เอามาผสมกับการฟันเนี่ยจะ เกิดการโจมตี damage ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มือซ้ายเนี่ยก็ควบคุมสายฟ้าเหมือนที่บอกไปนะครับ โอเคนะครับ สายฟ้าเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งซามูไรคนนี้ ใช้มันจนชำนาญนะครับผม โอ้ฮะอ่าตอนนี้ก็เสื้อ เสื้อที่ปกตินี่เสื้อซามูไรจะใส่ไว้ที่ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ซามูไรตัวนี้เนี่ยผมก็จะออกแบบเป็นไว้ที่เอวนะครับคือถอดโชว์กล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าการที่ถอดเสื้อนั้นมันจะทำให้เพิ่มความคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ เสื้อผ้ามันจะทำให้เกะกะนะครับ ซึ่งดาบเนี่ยกองดาบจะเป็นสีทองล้วนนะครับ แล้วก็คมดาบจะเป็นสีน้ำเงิน <coughs> โอเค อืม แล้วก็ตามด้วยใส่เอฟเฟกต์การฟันของตัวละครนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ฟันธรรมดานะครับ ตัวละครนี้สามารถใช้สายฟ้าในการฟันเพื่อเพิ่มความคม ของดาบแล้วก็ มาจากการเสียดสีของสายฟ้านั่นเองนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ภาพเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ลง background นิดนึงเพิ่มแสงเงา layer องค์ประกอบต่างๆโปร่งดาบจะเป็นสีขาวออกม่วง โอเค ถ้า เพื่อนๆชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมออกแบบตัวละครอะไรอาชีพอะไรคอมเมนต์ได้เลย โอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับออกแบบตัวละครอาชีพซามูไรในโลก fantasy ถ้าชอบขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ อยากให้ผมออกแบบอาชีพอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs>